สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 <laughs> มาทำลูกชิ้นปลานะคะ
Oh, hello. I just rang up to place an order.
ปลานะคะเรา
I wanted to place two things.
เอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะจ๊ะ
If you could add a small shish chicken,
หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ
that would be
ชิ้นเล็กๆยิ่งดีค่ะ จะได้ถนอมใบมีดเครื่องปั่นของเรานะคะ
Salad and chili sauce, please.
แล้วก็หั่นแล้วเอามาปั่นก่อนนะ คะ ค่อยใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะ
That's it though.
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
So,
เสร็จแล้วนะคะ
three o'clock and ten p m.
เราก็มาใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะ
Your custard.
หลังจากแช่ช่องฟรีซสามสิบนาทีนะคะ ออกจากช่องฟรีซหลังจากนั้นเราออกมานวดนะคะ นวดให้เหนียวนะคะ เหนียวยิ่งนวดนานยิ่งเด้งนะคะ แต่สำหรับรอบนี้ Pattama ทำใจร้อนอีกแล้วค่ะ นวดได้แค่ห้านาทีนะคะ สรุปว่าผลที่ออกมาไม่ค่อยเด้งนะคะ รอบนี้ ใครมีวิธีบ้างจ้าทำให้ชิ้นปลาเด้งๆ Pattama ฝึกมาหลายรอบแล้วค่ะ รอบนี้ก็ยังไม่เด้งเท่าที่ควรนะคะ คือต้องนวด นวดนานๆนะคะ ระหว่างที่นวดเราก็ตั้งน้ำ ต้มน้ำไปด้วยนะคะ อย่าให้เดือดนะคะทุกคน เกลี่ยฟองอากาศออกนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปั้นกันนะคะส่วนใครมีเทคนิคหรือวิธีเคล็ดลับทำให้ลูกชิ้นปลาเด้งๆช่วยบอก Pattama ด้วยนะจ๊ะ ทำมาถนัดแต่ทำลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูรู้สึกว่า จะ เด้งง่ายกว่านะคะ รู้สึกจะทำง่ายกว่าลูกชิ้นปลานะคะ Pattama ลองมาหลายรอบแล้วค่ะลูกชิ้นปลา รู้สึกว่าทิ้งไปสองสามรอบเลยนะคะ รอบนี้พอใช้ได้ค่ะ แต่ไม่เด้งเท่าที่ควร เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยจ้า